กฎหมายน่ารู้เดอะซีรีส์วันนี้ยังคงเต็มไปด้วยความสนุกและก็ความรู้เช่นเคยนะครับคุณผู้ชม โดยเฉพาะวันนี้เกิดปัญหาวุ่นวายเหลือเกินนะครับกับคนคนและก็คนคนที่ชอบใช้อำนาจที่มีอยู่ไปในทางที่ผิด เรียกได้ว่าพอมีอำนาจในมือก็ใช้สั่งการซะจนเป็นคำสั่งที่บังคับ โอ้ช่างกดดันเสียเหลือเกินนะครับ และใครกันล่ะคือคนบ้าพลัง บ้าอำนาจ และใครกันล่ะคือคนที่ถูกกดขี่ข่มเหง เรื่องราวจะเศร้าเกินไปไหมเนี่ย เศร้าหรือไม่เศร้า ไปติดตามละครกันเลยดีกว่าครับ
ทำไมครับ
เดี๋ยวบอสจะโทรไปเอง
เออ
เออ
และนี่แหละครับคุณผู้ชม เรื่องราวของคนบ้าอำนาจ การมีอำนาจก็ใช่หมายถึงการมีวาสนาที่จะสั่งการผู้ใดผู้หนึ่งให้กระทำตามอำเภอใจได้ หรือต้องตามประสงค์ของตัวเอง โดยไม่นึกถึงหัวจิตหัวใจของคนอื่น โดยเฉพาะลูกน้องกับเจ้านาย ผู้บังคับบัญชากับผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาก็เช่นกันครับ ไม่เช่นนั้น การกระทำนั้นๆ ก็จะกลายเป็นการบังคับเผด็จการ ซึ่งมีผลต่อสภาพความรู้สึกที่ติดลบและมัวหมอง กฎหมายน่ารู้เดอะซีรีส์จบแล้ว ก่อนจากไปขอฝากกันไว้สักนิดว่าจ้างด้วยเงินก็ได้แค่งาน แต่ถ้าอยากให้ลูกน้องอยู่นานๆ ต้องจ้างด้วยหัวใจนะครับ กฎหมายน่ารู้วันนี้ สวัสดีครับ